คำถามที่หนึ่งได้แก่ถามเพื่อนๆว่า
เหยี่ยวแดงจะออกมาเมื่อใด
อย่าเพิ่งตอบนะครับอย่าเพิ่งตอบรู้แล้วเก็บไว้นะครับรู้ว่าเหยี่ยวแดง จะออกมาเมื่อใดนะก็คือจะออกมาให้เราเห็นเมื่อใดอ่า ใครรู้คำถามนะฮะ เขียนไว้เลยฮะเขียนไว้เลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เขียนคำตอบไว้เลยนะครับ ถามกลุ่มนี้ตอบครับเหยี่ยวแดงจะออกมาเมื่อ เมื่อเช้า ครับ อ่า คำตอบใช่ไหมครับเมื่อเช้าเหยี่ยวแดงจะออกมาใช่ไหมครับ คำถามของเขาทวนนิดนึงครับเขาถามว่าเหยี่ยวแดงจะออกมา เมื่อใดให้เห็นเมื่อใด ในคำตอบที่คุณเขียนตอบมาว่า เช้านะครับเขาตอบว่าเช้าไปแล้วนะครับเหยี่ยวแดงจะออกมาให้เราเห็นเมื่อ ไม่มีเปลี่ยนนะครับไม่มีเปลี่ยนแล้วนะเมื่อ มีคนเอาอาหารมาให้หนึ่งแล้วครับ ตอนตีห้าอันนี้คือตี ตีห้าเลยห้าโมงเย็น ตีห้ากับห้าโมงเย็นนะครับแต่คำตอบอยู่ในกลุ่มแรกแล้วนะครับ เหยี่ยวแดงจะออกมาเมื่อ ตอนเช้าตอนกลางวันเพื่อจะออกมาหากิน ออกมาให้เราเห็นนะฮะอ่า เหยี่ยวแดงจะออกมาให้เราเห็นตอนเมื่อ โดยธรรมชาติแล้วมันจะหากินตอนเช้าเอออาจจะเป็นคำตอบที่ เหยี่ยวแดงเช้าจะออกมาให้เราเห็นเมื่อตอนเช้านะฮะ คำถามนะฮะเหยี่ยวแดงจะออกมาให้เราเห็นเมื่อ กลางวัน เหยี่ยวแดงจะออกมาปรากฏตัวให้เราเห็นนะเมื่อ เมื่อพบอาหาร เหยี่ยวแดง ช่วงเช้า เอาตามคำตอบนี้เลยนะครับเอาตามคำตอบของคุณเลยนะครับของคนนี้นะ เหตุผลหนึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าอาจจะถูก ถูกในเหตุผลของท่านแต่เหตุผลที่เพื่อนได้ยินมาและเห็นมา เหตุผลนั้น คือ
เมื่อเจ้าของเอาอาหารมาให้เท่านั้น
เออเราจะออกมาเห็นครับใครตอบคำถามนี้ครับกลุ่มไหนครับ ยกมือไว้เลยครับเมื่อเจ้าของออกมาให้อาหารนั่นเองให้เห็นนะนี่คือเหตุผลของคนนี้นะครับที่เขาจะถามพวกเรานะจะต้องมีข้อมูลตรง กันนะสำหรับกลุ่มที่ตอบ ถามว่าเกินได้ไหม น่าจะเกินได้ไหมครับพี่แดงถ้าเกิดเพื่อนตอบเกินจากคำถามที่เราเตรียมไปได้ไหมครับคิดว่าได้เนาะถือว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมแล้วกันนะได้นะครับแต่ถ้า ขาด ถือว่ากลุ่มกลุ่มนี้ได้นะอ่ะ ตอบครับได้นะ
เมื่อเช้าน่าจะมีคนจำได้ ผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีอะผู้ว่าการ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอะใครรู้บ้างว่าเขาชื่อว่าอะไร
อ่า
นะนามสกุลอะไรขอให้ถูกด้วยนะครับ
ชื่อว่าอะไรนามสกุลอะไรครับอ่า เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเราบอกแล้วว่าตั้งแต่เช้ายัน
ใคร search Google ขอให้จุดจุดจุด
นะ
วางโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เลย
วางเลยนะ
ใคร search Google ขอให้จุดจุดจุด
วาง วางนะ
ไม่ได้ search ยกมือ ใจเย็น
อ่ะช่วยเขียนมาครับช่วยเขียนมาแล้วก็เขียนชื่อกลุ่มมาแล้วส่งมาให้เราครับ ช่วยเขียนมาแล้วส่งชื่อกลุ่มมาใครตอบถูกไปเลย ให้เก็บสมุดไว้เลยครับแล้วก็ลุ้นครับว่าใครจะได้สิบคะแนนรอบนี้ไปครับผมครบยังครับ ครบแล้วนะครับอ่ามีถูกไหมต้องบอกก่อนนะ
ถูกก็มีค่ะ
มีถูกด้วยเอาแล้ว
แต่แต่ที่ไม่เข้าใจก็มีค่ะ
เออ
ว่ามายังไง เอ่อ
ผู้ว่าอะไรเรามาฟังทีละผู้ว่ากัน
ผู้ว่าผู้ว่าทททค่ะ สมพงษ์นี่
แม่ เออไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
อันนี้อะไรเนี่ย
ปิดปิดปิดหมดสิทธิ์ไปแล้วนะฮะ
อะไรเนี่ยกูอินตุ๊ด ที่มันอ๋อ อ๋อกลุ่มชัยวัฒน์ ชัยวัฒน์อะไรอ่ะ อันนี้รอรอรอชื่อพ่อก่อนว่างั้น อันนี้ผู้ว่าทท อันนี้คุณอดิศักดิ์ไม่ใช่นะครับ อันนี้อะไรไม่รู้ไม่รู้จริงๆอันนี้จี๊ดมากเบอร์ห้าครับชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
สิบคะแนนจะเป็นของใคร เดี๋ยวขอโทษนะครับเขายังจะหน้ามาภาคภูมิใจอยู่นะฮะ
ฐานเสียง ฐานเสียงอันนี้ฐานเสียงอันนี้ฐานเสียง
เออ
ต่อไปคุณสุรพงษ์ไม่มีนามสกุล ใกล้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 เคียงใกล้เคียงแต่ไม่ใช่นะครับ อามีกลุ่มหนึ่งได้ห้าคะแนนตอบชื่อถูกแต่ไม่ไม่มีนามสกุล
อ่า
คุณสุรพล คุณสุรพล
ได้ ได้ชื่อไปครับ
กลุ่มกลุ่มอย่าถามนะอย่าถาม
ห้าคะแนนครับอย่าถามเราไปห้าคะแนนครับ
อย่าถามห้าคะแนน ชื่อถูก อะไรนะ นามสกุลเขียนที่ไหนละจ๊ะ เนี่ยสุรพล Invisible เนี่ย ไม่ปรากฏนามสกุลเนี่ย เธออุตส่าห์บอกให้ไปเขียนนามสกุลอ่าสองกลุ่มที่ถูกนะครับ คือกลุ่ม อะไรอะกลุ่มกลุ่มอะไรวะกับกลุ่มอยากตอบ
เย้
ชื่อ ชื่อท่านผู้ว่าททท อ่ะพี่ต้นครับ
ชื่อตำแหน่งเต็มของเขาคือผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ชื่อนายสุรพล เสวตเสรณี นะครับมีสองกลุ่มที่ตอบถูกและสะกดถูกก็คือสอเสือลอสระอุรอเรือพอพานลอลิงนะครับ
ครับผม
นามสกุลจะสะกดยากนิดนึงคือสระเอสอสลารอเรือต่อเต่าสระเอสอสลา รอเรือนอเนนสระอี นะครับสองกลุ่มนี้ที่ตอบถูกและเขียนถูกครับได้สิบคะแนน
ครับผมรับไปสิบคะแนนโอเคครับสำหรับท่านคนนี้ตบมือให้ตัวเอง